เขย่าไปเขย่ามาโดนเลยครับ เหยื่อมันติดสาหร่ายมานะครับผมก็เขย่าเขย่ากัดเฉย นี่ครับ ใบหลิวนะครับ ไซส์สวยทีเดียว กับใบหลิวนะครับผมโอ้ ดำครับ นี่ครับผม อ้วนตับเลย ตัวนี้เป็นใบหลิวสีทองนะครับผม คือหมายตรงนี้ครับมันมีตัวขึ้นอยู่แล้วผมใช้เหยื่อผิวน้ำเนี่ยตี มันก็ระแวงครับมันก็ไม่กัดละแต่รู้ว่ามันมีตัวเนี่ยลองเอาหลิวลงดูครับเหยื่อใต้น้ำเนี่ยปลาจะระแวงน้อยกว่านะครับผม ถ้าตีได้เนี่ยก็คือมีโอกาส กัดเนี่ยสูงมากเลย หลิวจัดเต็มครับสีทอง สุดยอดมาก